สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ThePeak Review นะครับกับผมเฟิร์สครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว BLON นะครับ BL-03 ครับซึ่งจะเป็นหูฟัง in-ear แบบเกี่ยวหูเนาะก็ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับพวกฟังเพลงอะไรเงี้ยแต่ทีมงานเท่าที่ลองฟังแล้วทีมงานแบบรู้สึกว่าเอามาใช้เป็น Monitor มันดีมากๆเลยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราใช้เจ้าตัว blon BL-03 ตัวนี้นะครับมาเป็นหูฟัง Monitor ครับไปชมกันเลย มาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับกับเจ้าตัว blon BL-03 ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเรื่องหูฟังนะผมก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้อย่างดีนะครับแต่อันเนี้ยผมไม่ได้รู้เพราะว่าผมฟังแล้วผมแบบโอเคชอบผมก็เลยซื้อมาแต่โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือตัวนี้จะเป็น driver นะครับแบบ dynamic นะครับแล้วก็ตัวไดอะเฟรมนะครับจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับขนาด 10 มิลนะครับแล้วก็ interface การเชื่อมต่อครับคือตัวเนี้ยหูฟังอ่ะเวลาคุณซื้อมาครับ มันจะสามารถถอดตรงนี้ออกได้นะครับคือจริงๆอ่ะเวลาซื้อมามันจะแยกมาแล้วเราต้องมาใส่เองก็ ถือว่าใครที่อยากเปลี่ยน driver หรือเปลี่ยนอะไรผมว่ามันก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งตัว port นะครับก็จะเป็น2 pin นะครับ 0.76 ครับแล้วก็มาพร้อมนะครับตัวจุกหูฟังนะครับแบบใหม่ครับส่วนวัสดุนะครับของเจ้าตัว blon BL-03 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่เหมือนแบบอลูมิเนียมนะครับซึ่งมันจะเป็นแบบมันเงาก็เท่าที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้แบบเป็นลงเป็นรอยอะไรก็ถือว่าดูแล้วคงทนมากครับตอนนี้เราก็มาดูกันครับว่าทำไมเราถึงแบบได้ซื้อเจ้าตัว blon BL-03 ตัวนี้นะครับมาเป็นหูฟัง Monitor คือตอนแรกผมไปฟังของเพื่อนผมครับก็คือเป็น co-founder ThePeak Photo ด้วยกันนะครับก็เฮ้ยลองฟังแล้วแบบเสียงแบบ detail รายละเอียดนะครับมันเบสมันไม่ได้จัดไปหรืออะไรไปมันแบบกลมๆมากแล้วเสียงแบบมันออกมาเต็มมากดีมากนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าแล้ว ในช่วงแรกๆที่ผมเอามาใช้อ่ะคือเป็น Monitor คือผมลองยืมมาก่อนลองมาใช้เป็น Monitor แล้วแบบเชี่ยแม่งประทับใจว่ะ การเก็บ detail นะครับรายละเอียดเสียงต่างๆนะครับค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วก็มีความกลางๆครับผมก็เลยแล้วผมไปถามราคามาราคาก็อยู่แบบพันต้นๆอะไรเงี้ยซึ่งอย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ผมซื้อมาเพื่อ Monitor ผมจะไม่ได้ซื้อตัวที่มันมีไมค์มันจะมีรุ่นที่มีไมค์แยกนะครับแบบนี้อันนี้ผมยืมของเพื่อนมา มันจะมีไมค์แยกแบบนี้นะครับอันเนี้ยก็จะราคาเพิ่มนะครับเป็นถ้าผมจะไม่ผิดนะคือ 1,090 บาทส่วนตัวเนี้ยปกติครับคือ 1,040 บาทก็ต่างกัน 5 บาทอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้แต่ผมไม่จำเป็นก็เลยไม่ได้ซื้อตัวที่มีไมโครโฟนมานั่นนะครับก็คือเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ผมนะครับได้ซื้อเจ้าตัว blon ตัว BL-03 ตัวนี้มาใช้ครับสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับเวลาผมใช้งานจริงนะครับเจ้าตัว blon BL-03 ตัวนี้นะครับหลักๆเลยจริงๆคือด้วยความที่เป็น in-ear ครับผมเป็นคนที่ชอบหูฟัง in-ear มาโดยแบบปกติอยู่แล้วผมอย่าง AirPods ผมก็จะใช้เจ้าตัว AirPods Pro นะครับหรือว่า SoundPEats ผมก็จะใช้เจ้าตัว SoundPEats Max ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ SoundPEats Max รีวิวไว้ข้างบนนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น in-ear นะครับซึ่งเวลาเราใช้งานครับเราจะต้องเกี่ยวหูนะครับ และเมื่อเราเกี่ยวหูครับข้อดีคือสมมติเวลาโอเคอยู่ที่สตูเราอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับเวลาความหลุดหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาเราแบบออกไปข้างนอกออกกองอะไรเงี้ยครับเราถือเจ้าตัว gimbal แล้วเราก็เสียบหูฟังเพื่อ Monitor เสียงใช่ไหมครับเวลาเรา Monitor เสียงอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นหูฟังที่ไม่ได้เกี่ยวหูแบบเนี้ยมันมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะมีอาการนะครับที่มันหลุดมาได้ครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์การใช้งานใน Monitor ของผมนะครับนอกจากผมนะครับได้ Monitor ตัวเวลาถ่ายทำวิดีโอนะครับเวลาผมไลฟ์นะครับต่างๆผมก็ได้ใช้เจ้าตัวนี้ครับเพราะว่ามันใส่นะครับค่อนข้างจะสบายครับใส่ไปนานๆอ่ะผมไลฟ์2ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ยังใส่สบายครับไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่ปกติผมใช้หูฟัง wireless เนาะเวลาหูฟัง wireless ใช้งานไปยาวๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องแบตหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ครับซึ่งเวลาผมใช้หูฟังสายก็จะไม่มีปัญหานั้นก็ตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมนะครับมากๆเลยที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือตัวแจ็คนะครับที่เสียบกับเจ้าตัวกล้องนะครับหรือว่าเจ้าตัวคอมพิวเตอร์เวลาผมไลฟ์นั่นเองตัวนี้มันจะเป็นตัว L ครับซึ่งข้อดีของตัว L คือปกติเวลาเราเสียบเข้าไปใช่ไหมครับเราจะต้องบิดงอหรืออะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยไม่ต้องบิดเลยเราก็เสียบเข้าไปนะครับมันก็คือมันงอให้แล้วอ่ะเราแบบมันลดโอกาสในการงอเพิ่มขึ้นนะครับถ้าใครที่ใช้หูฟังหนักๆนะครับในการเล่นเกมหรืออะไรพวกเนี้ยน่าจะเคยเจอกันว่าแบบ สายข้างในอ่ะมันขาดแต่ตัวเนี้ยคิดว่าเท่าที่ผมลองใช้มาก็คือไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยเสียงที่ได้นะครับกับเจ้าตัว BLON BL-03 ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันออกแนวแบบเรียบๆนะครับแบนๆนะครับแต่มีความกว้างนะครับสามารถเก็บรายละเอียดนะครับโดยทั่วๆไปแล้วได้ค่อนข้างจะครบครับแต่ในส่วนของเบสนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รุ่นที่จะมีเบสที่รุนแรงมากนะครับคือเบสมีนะแต่มีแบบกลางๆไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรใครที่ซื้อต้องการไปแบบฟังแบบเบสหนักๆตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคุณ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะ mention ถึงนะครับด้วยความที่เจ้าตัว BLON BL-03 ตัวนี้ครับมันเป็นสายถักครับเวลาผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าคือตัวเนี้ยมันมีโอกาสพันที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับหรือว่าถ้าพันแล้วมันก็จะมีโอกาสที่แบบกระจายออกมาได้แบบค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็คือง่ายๆคือผมไม่ค่อยมีปัญหาพันกันนะครับกับเจ้าตัว BLON BL-03 ตัวนี้ซึ่ง มันตอบโจทย์ผมมากเพราะว่าปกติผมใช้หูฟังที่เป็น wireless ใช่ป่ะนานๆผมจะใช้เจ้าตัวนี้ทีเพราะว่าไม่ใช่ทุกวันที่ผมจะ ถ่ายวิดีโอหรืออะไรพวกเนี้ยก็ตัวเนี้ยค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยครับ มาถึงสรุปนะครับว่าข้อดีข้อเสียนะครับของเจ้าตัว BL-03 ตัวนี้นะครับคืออะไรครับข้อแรกเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแบบเมื่อกี้เลยก็คือตัวสายครับเป็นสายแบบถักนะครับก็ทำให้เวลาเราแบบขยับอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยพันกันอ่ะอันนี้คือข้อดีมากๆแล้วก็เสียงที่ได้ของเจ้าตัวนี้นะครับออกเสียงแบบ รายละเอียดดีครับแล้วก็แต่แบบกลางๆไม่ได้โดดเด่นไปทางไหน ซึ่งมันค่อนข้างจะดีสำหรับเวลาเรา Monitor เสียงครับ อันเนี้ยตอบโจทย์ผมมากๆ แล้วข้อที่ 3 ก็คือมันเป็น inear ครับแบบครอบหูครับ เวลาเราใช้งานแบบเดินไปใช้งานไปอ่ะมันจะไม่มีปัญหาเรื่องแบบเรื่องหลุดหรือเรื่องอะไรเงี้ย อันนี้ตอบโจทย์อีกเรื่องนึง ส่วนข้อเสียนะครับหลักๆเลยที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ฟังเพลงแบบจัดๆเลยก็จะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ฟังเพลงที่มีเบสเยอะตัวนี้อาจจะแบบขับได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือไม่มีกันน้ำซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ก็ใครที่ซีเรียสตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบดูไว้แต่ผมมองว่า คนที่ซื้อตัวนี้ก็ไม่น่าแบบไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะไปรีวิวนะครับของเจ้าตัว BLON BL-03 ตัวนี้นะครับว่ามันโอเคนะแล้วก็ทำไมเราทีมงาน ThePeak นะครับถึงซื้อเจ้าตัวนี้มาเป็นตัว Monitor เสียงครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง ThePeak ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง ThePeak ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ